สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูการเปลี่ยนแปลง และก็เปลี่ยนโฉมของประเทศไทยเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ การศึกษา หรือว่าเทคโนโลยีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นการร่วมมือกันกับทาง NBT 11 ทีวีอีสานค่ะ ร่วมกับทางคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้น่าติดตามมากๆเลยค่ะ เพราะว่า U2T เขากลับมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วนะคะ โดยวันนี้ค่ะจะเป็นคิวของตำบลเมืองหมีจังหวัดหนองคายค่ะ มาในเรื่องราวของปลานิลแปรรูปสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนโดย U2T ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านดร.วิติกาทางชั้นค่ะ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายนวัตกรรมและบัณฑิตศึกษาค่ะ หรือว่าอาจารย์ปิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะก็มาในรูปแบบโฉมรายการใหม่ <laughs> มีอะคริลิกกั้นแต่เราก็ยังต้องใส่แมสเพราะเรามีทีมงานในสตูอยู่ค่อนข้างมากเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึง U2T for BCG ก็คือเป็นเฟส 2 แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเราจะมาพูดถึงตำบลเมืองหมีกันก่อนเลยว่า ที่นี่ค่ะเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ค่ะสำหรับเฟสที่2นะคะของโครงการ
ค่ะ
U2T นะคะก็เฟสนี้นะคะก็คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะก็ได้ขยายพื้นที่นะคะในการไปช่วยเหลือชุมชนนะคะเช่นเดิมนะคะไปที่ตำบล เมืองหมีที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ
ค่ะ
ที่พื้นที่นี้นะคะก็มีความน่าสนใจนะคะอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่นี้เขาจะมี สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะชุมชนเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะประกอบอาชีพเป็นชาวประมงเนาะค่ะพื้นที่เขาจะติดกับ ลุ่มน้ำนะคะแม่น้ำนั่นเองเขาก็เลยมีการเลี้ยงปลาด้วยนะคะแล้วก็จับปลานะคะแล้วก็นำมาขายนะคะ จุดเด่นของชุมชนนี้นะคะเขาก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเอ๊ะ ในเมื่อเราขายปลากันอยู่แล้วนะคะเราจะเพิ่มมูลค่านะคะให้กับตัวสินค้าของชุมชนได้อย่างไรนะคะก็เลยมีน้องๆ U2T นี่แหละค่ะในทีมนะคะทั้งหมด10คนนะคะช่วยกันคิดว่าคิดค้นดูว่าเอ๊ะเราจะต่อยอดเพิ่มค่านะคะให้กับวัตถุดิบในชุมชนได้อย่างไรเขาก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าลงพื้นที่ก่อนค่ะก่อนอื่นลงไปสัมภาษณ์กับผู้ประกอบการในพื้นที่ก่อนนะคะว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาต้องการที่อยากจะยกระดับหรือต่อยอดตัว สินค้าหรือวัตถุดิบของชุมชนอะไรบ้างนะคะจากผลการไปพูดคุยแล้วกันนะคะพูดคุยกับในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าทำยังไงให้เขาขายปลาได้เยอะขึ้นหรือว่าปลาที่มีอยู่เนี่ยถ้าเขา ขายไม่ทันนะคะเนื่องด้วยปลาสดเนี่ยพอฟรีซไว้เนี่ยพอเราส่งไม่ทันนะคะหรือว่าไม่มีลูกค้ามาซื้อเนี่ยก็เลยจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้ขายปลาได้มากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าควรจะต้องมาแปรรูปแล้วล่ะ
อืม
แปรรูปยังไงดีคราวนี้ต้องแปรรูปยังไงดี
แปรรูปยังไงค่ะ
คราวนี้น้องๆนะคะเนื่องด้วยในทีมก็จะมีน้องๆที่เป็นทีม บัณฑิตจบใหม่นะคะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะคะเป็นทีม
ค่ะ
U2T ของตำบลเมืองหมีก็เลยไปศึกษาตลาดค่ะศึกษาเรื่องของการทำตลาดว่าเอ๊ะแล้วการแปรรูปหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ
ด้วยเป็นเยาวชนนะคะคนรุ่นใหม่บอกว่า
อืม
อยากได้เป็นลักษณะของขนมหรือ snack
อา ใช่เลยเมย์กำลังคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นเมย์ก็คงจะอยากกินเป็นขนมมากกว่าถูกไหมอะไรก็เป็นขนมไปได้หมดเลยแล้วก็ขนมเนี่ยเป็นเด็กเด็กเล็กก็ทานเด็กเรียนก็ทานวัยรุ่นอย่างเราๆก็ยังทานอยู่ผู้ใหญ่ก็ยังทานกินเล่นขบเคี้ยวเม้าท์มอยกันดูทีวีกันแสดงว่าขนมเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะเข้าถึงทุกวัยได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นขนมเลยคะทีนี้คะอาจารย์
อันนี้จะเป็นลักษณะของนักเก็ตค่ะนักเก็ตแต่ว่าจะไม่เป็นแบบลักษณะขนมแบบทานได้ตลอดเวลาเนาะเขาก็เลยว่านักเก็ตก็เป็นกลางๆคือเป็นทั้ง
อ๋อ
snack ได้เป็นอาหารว่างก็ได้
อ๋อ
จริงๆนักเก็ตทอดแล้วก็เอามาทานเป็นอาหารหลักด้วยก็ได้
เมย์อะเคยเอามากินกับข้าวเพราะว่าเมย์ชอบ
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> นอกจากกินเล่นแล้วสมัยก่อนก็เอามากินกับข้าวนะคะก็อร่อยดีแสดงว่ามันกินได้หลากหลายมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งใช่ใช่ค่ะแบบนี้เลยนะ
อ๋อแบบนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ นักเก็ตเนื้อปลาเนื้อแน่นๆ
ใช่ ใช่
โอ้บายคุณหมีน่ารักเลยค่ะ
ค่ะ ตาคุณหมีใช่ก็เลยแล้วเขาก็มาคิดชื่อแบรนด์กันค่ะคิดชื่อแบรนด์เอ๊ะแบรนด์อะไรที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตำบลเมืองหมีก็เลยขอคำเอาคำว่าหมีที่น่ารักน่ารักมาใส่เป็นแบรนด์นะคะของนักเก็ตปลานิลตัวนี้ก็เลยเป็นแบรนด์
บายคุณหมี อืม ค่ะ ค่ะ น่ารัก ค่ะ อ๋อ
คุณหมีออกมานะคะ
โอ้โฮ
แล้วด้วยว่าทำไมต้องเป็นนักเก็ตปลานิลน้องๆก็เลยบอกว่า ก็นักเก็ตในตลาดอ่ะส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นนักเก็ตไก่
เราเห็นเป็นนักเก็ตไก่หรือว่าก็เป็นเป็นกุ้งอะไรอย่างงี้ที่เป็นโดนัท่กุ้งนักเก็ตกุ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเป็นปลานิลเนี่ยก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมาออกเป็นนักเก็ต
ใช่นักเก็ตไก่ ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วน้องๆก็เลย
ค่ะ
ตกลงกันว่าโอเคงั้นเราเริ่มที่นักเก็ตปลานิลนี่แหละนะคะแล้วก็เอาวัตถุดิบที่มีในพื้นที่ที่ขายไม่ทันส่งออกไม่ทันหรือล้นตลาดเนี่ยเอามาแปรรูปเป็นนักเก็ตเป็นเนื้อปลานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะทราบว่าแล้วที่มาของกิจกรรมต่างๆกว่าจะมาเป็นนักเก็ตได้เนี่ยมันเป็นการกระบวนการตั้งแต่การเรียนรู้หรือว่าการให้ความรู้มีการอบรมกันหรือว่ามีการกระบวนการกิจกรรมอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะในส่วนของการแปรรูปนักเก็ตนะคะเราก็ให้ด้วยน้องๆ U2T ทีมเมืองหมีเนี่ยค่อนข้างมีความขยัน
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ให้การบ้านอะไรไปก็ทำหมดเลยนะคะ ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านลงไปลงตลาดด้วยว่าจะทำยังไงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วลองให้เขาคิดสูตร คิดสูตรว่าจะทำนักเก็ตเนี่ยจะต้องมีรสชาติยังไงลองต้องเขาก็ไปลองทดลองซื้อ
อ๋อ ตอนแรกอะเมย์เข้าใจว่าคงจะเป็นสูตรของทางชุมชนอยู่แล้วไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นนักศึกษาเป็นคนคิดค้นสูตรเองลองผิดลองถูกเองเลยใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่ ใช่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 ค่ะ
เก่งกันมากๆเลยนะเนี่ยอาจารย์
ใช่ค่ะเขาก็ลองไปลองซื้อแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มาลองชิมแล้วก็
อา
ประชุมกัน
ค่ะ
ในทีมแล้วก็คุยกับทางชุมชนว่าเราลองทำกันเราลองทำกันเองก่อนนะคะว่าในเบื้องต้นเนี่ยนักเก็ตของเมืองหมีเนี่ยจะออกมาเป็นรสชาติแบบไหนเขาก็มาลองผิดลองถูกคิดกระบวนการเองทั้งหมดเลย
ค่ะ โอ้โฮ
นะคะแปรรูปทำเนื้อปลาเอาเนื้อปลามาบดเอามาทำชุบแป้งแล้วก็แช่ลองแช่ฟรีซดูนะคะแล้วก็ลองทดสอบดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงผลิตภัณฑ์จะออกมาเป็นแบบไหนสู้ท้องตลาดได้ไหมถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังอาจจะยังไม่ได้ขยายตลาดในวงกว้างก็ถือว่าเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ของตำบลเมืองหมีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในเมื่อเราได้ตัว Product แล้วนะคะ
ค่ะ
step ต่อไปคือเมื่อเรามี Product เราก็ต้องทำแพ็กเกจสวยๆ
อ้าวเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นเป็นแบบว่าเป็น
เริ่ม ใช่
artwork ก็สวยมากมันเป็นแบรนด์คุณหมีใช้สีการคุมโทนที่สบายตาด้วยแล้วก็ดูน่ารักน่าหยิบดูไม่เหมือนแบบว่าของที่
ใช่
เป็นทางการแต่เป็นของที่น่ารักดูเป็นการหยิบซื้อง่ายสั่ง
ใช่
CF ได้ง่ายๆอ๋อสะดุดตาน่ารักมากๆเลยอยากจะว่า
ใช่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 
มีไอเดียเริ่มต้นจากการให้ไอเดียไปอย่างไรคะให้เกิดเป็นคุณหมีขึ้นมาค่ะอาจารย์
นะคะตัวแบรนด์คุณหมีนะคะแบรนด์คุณหมีเนี่ยก็น้องๆทีมในทีม
ค่ะ
U2T ก็เป็นคน ตกลงกันเองว่าจะชื่อแบรนด์คุณหมี
อ๋อ น้องๆก็คนคิดเหมือนกันเหรอคะโอ้โฮสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่น้องๆคิดนะคะ เราในคณะบริหารธุรกิจและบัญชีนะคะอาจารย์เองก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงค่ะเป็นโค้ชคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำจากจุดเริ่มต้นนะคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยที่จริงแล้วตัวโครงการ U2T for BCG เนี่ยเขาก็จะมีเหมือน แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่ให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องของการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์หรือการบริการของชุมชนนะคะเพื่อต่อยอดเพื่อยกระดับนะคะแล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะนั้นน้องๆก็ไปเข้าไปเรียนตัวแพลตฟอร์มออนไลน์นี้แล้วก็เอามาพูดคุยกับอาจารย์นะคะมีการประชุมกันนะคะมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอันไหนที่น้องๆยังไม่เติมเต็มอาจารย์ก็ถ่ายทอดให้เติมเต็มในส่วนของตัวแผนธุรกิจเองด้วยนะคะในส่วนของ
ค่ะ
Product เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากการเขียนแผนธุรกิจก่อนนะคะเขียนแผนธุรกิจก่อนแล้วก็ลองดูว่าแผนธุรกิจตัวโมเดลธุรกิจเนี่ย
อื ม ค่ะ
ที่เขาคิดมาเนี่ยอาจารย์ก็จะดูความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจก่อนว่า
อืม
เป็นไปได้ไหมนะคะถ้าจะขายในท้องตลาด
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เท่านี้ออกแบบแบบนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นใครราคาเท่าไรต้นทุนมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ก็ทำส่งเป็นการบ้านไป
ถือว่าเป็นวิเคราะห์อย่างละเอียดจริงๆเลยนะคะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ค่ะวิเคราะห์อย่างละเอียดเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ให้เขามานำเสนอว่า ตามแผนที่ทางทีมได้ไปออกแบบมาเนี่ย
ค่ะ
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็คุยกันหลายครั้งนะคะ
อืม
ทางกระทรวงอวเองนะคะเขาก็จะมีแพลตฟอร์มให้กับน้องๆ
ค่ะ
U2T ทั่วประเทศเลยนะคะ คล้ายๆกับเป็นเราจะเรียกว่าการบ้านก็ไม่ใช่เราเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดแล้วกัน
ค่ะ
เป็นแบบฝึกหัดให้
แบบฝึกหัดแบบฝึกหัดค่ะ
ใช่เป็นแบบฝึกหัดให้น้องๆได้ฝึกปฏิบัติ
อื
ในการทำแผนธุรกิจนะคะจากสินค้าแล้วก็การบริการของแต่ละพื้นที่เองนะคะร่วมกับทีมอาจารย์ที่ปรึกษานะคะที่คอยให้สนับสนุนเรื่ององค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์เรื่องของการทำแผนธุรกิจนะคะเรื่องของการทำการตลาดช่องทางการขายต่างๆการคิดต้นทุนคิด
ม ค่ะ ค่ะ
cost ไปด้วยนะคะว่าต้องมี cost อะไรบ้างแล้วก็จะตั้งราคาขายเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่ได้จริงๆ
ซึ่งทั้งหมดนี้คือกระบวนการของนักศึกษาที่ลงมือทำเองวิเคราะห์เองโดยมีอาจารย์ปิ่นเป็นโค้ชให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหถือว่าการลงพื้นที่ U2T เนี่ยไม่เพียงแค่สร้างชุมชนนะแต่เมว่าเป็นการสร้างองค์ความรู้ของนักเรียนนักศึกษาเองด้วยว่ากระบวนการอย่างไรใช้วิชาในห้องเรียนมาประยุกต์ได้จริงแล้วก็ชูชุมชนได้จริงโอ้โหถือว่าครบถ้วนจริงๆและอยากทราบว่าทีนี้ค่ะนอกจากนักเก็ตปลาค่ะอาจารย์มีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ นอกจากนักเก็ตปลาแล้วค่ะผลิตภัณฑ์ที่2ก็ตามมาเราเอาเนื้อปลามาทำนักเก็ตแล้วน้องว่า
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์เนื้อปลาทำนักเก็ต
ค่ะ
สิ่งที่เหลือจากเนื้อปลาคือหนังปลา
หนังปลา <chuckles>
ใช่เหลือหนังปลาค่ะเพราะฉะนั้นหนังปลาก็ไม่อยากให้เสียเปล่าไปน้องก็เลยว่า
ค่ะ อื ม
ถ้างั้นเนื้อเอาทำนักเก็ตหนังปลาที่เหลือจากนักเก็ตก็เอามาต่อยอดในการแปลเป็นหนังปลาทอดกรอบ
อ๋อเป็นหนังปลาทอดกรอบ
หนังปลาทอดกรอบใช่ค่ะว่าจะคล้ายๆเหมือนข้าวเกรียบแต่เป็นข้าวเกรียบปลาเป็นหนังปลานะคะรสชาติจะเป็นประมาณนั้นนะคะก็มาทำเป็นหนังปลาทอดกรอบ
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้แบรนด์เดียวกันก็คือคุณหมี
แบรนด์คุณหม
ก็ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่ก็เพื่อให้เขาจดจำให้ลูกค้าจดจำได้ว่า
ี อ๋อ แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราวิเคราะห์แล้วว่าใช้ความจดจำดีกว่าของเมืองหมีเป็นแบรนด์คุณห่มีเอ้ย
ใช่ ใช่ ใช เป็นแบรนด์คุณหมีเลย
คุมโทนเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุมโทนเหมือนเดิมน้องๆก็ออกแบบกันเองนะคะ
โอ้โฮน่ารักมากๆเลยนะ อืม
ในเริ่มแรกก็ว่าเอ๊ะจะออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไงก็เราก็จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทก็คือ
ค่ะ
เหมือนกันค่ะเป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันเช่นเดียวกันทั้งตัวนักเก็ตปลานิลแล้วก็ทั้งตัวหนังปลาทอดกรอบ
อ๋อ ค่ะ
ทางน้องๆ U2T นะคะร่วมกับพื้นที่ด้วยเนี่ยต้องร่วมกันสร้างแผนธุรกิจทั้งสองผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เหมือนกัน
ค่ะ
ทดลองมีการให้ทดลองตลาดในของจังหวัดหนองคายด้วยนะคะแล้วก็มีการสร้าง
อ๋อ
Facebook สร้างเพจแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการช่องทางการขายออนไลน์อื่นๆที่เราไปสนับสนุนองค์ความรู้อื่น
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของการทำแผนธุรกิจด้วยนะคะทาง
อื้อฮือ
คณะบริหารธุรกิจเองร่วมกับทางภาคส่วนอื่นๆนะคะทางสถาบันการศึกษาแล้วก็เรื่องของภาคเอกชน
ค่ะ
นะคะที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับน้องๆได้ขายผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะคะเป็นการเพิ่มช่องทางการขาย
อืม
เป็นการเขาเรียกอะไรเพิ่มมูลค่าเนาะให้กับผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าในชุมชนด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้แม่อยากทราบว่าบางทีบางชุมชนน่ะเขาก็อยู่กันมานานและก็อาจจะมีทำปลามาตั้งนานแต่ว่าไม่อยากทราบว่าเรามีไอเดียไงให้ชุมชนหรือว่านักศึกษาค่ะว่าต้องเป็นแบรนด์คุณหมีต้องเป็นโลโก้แบบนั้นต้องเป็นสีนี้เพื่อดึงดูดลูกค้านะดึงดูด ชาว CF ชาวช้อปปิ้งทำยังไงอะคะอาจารย์ให้ไอเดียอย่างไรคะที่เกิดเป็นโลโก้ที่เป็นสีแบบนี้โลโก้รูปร่างแบบนี้ให้ไอเดียกับทางชุมชนหรือว่านักเรียนยังไงบ้างคะ
ค่ะเริ่มแรกเราให้ไอเดียตรงที่ว่าทำยังไงให้ลูกค้าจดจำตำบลเมืองหมีให้ได้
อืม ค่ะ
ทำยังไงให้เขาจดจำให้ได้เขาเรียกว่าถ้างั้นน่ะชื่อแบรนด์ขอให้มีคำว่าเมืองหมีที่แรกเขาบอกว่าเขาจะเป็นแบรนด์เมืองหมีเมืองหมีก็จะเป็นชื่อตำบลก็จะดูแบบแข็งๆไปเขาเลยบอกว่างั้นขอเป็นคำว่าหมีคำเดียวและเป็นแบบหมีก็มันดูเป็น
อืม อ๋อ ค่ะ แบรนด์หมี
แบรนด์น่ารักชื่อก็ดูน่ารักคือเหมาะกับทั้งหมีนี่ก็เป็นเหมือนเด็กๆเป็นตุ๊กตาหมีเด็กๆก็ชอบก็น่าจะชอบนะคะวัยรุ่นก็น่าจะชอบอีกวัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่ก็คิดว่ามันก็น่าจะเหมาะกับทุกๆวัยนะคะทุกๆกลุ่มเป้าหมายก็เลยคิดว่าน่าจะมีคำว่าหมีแล้วทางคณะเราได้ความอนุเคราะห์จากทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะว่าในส่วนของการพัฒนาตัวโลโก้หรือตัวแพคเกจจิ้งนะคะ
อา ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
ท่านก็ได้ให้การบ้าน <laughs> ให้แบบฝึกหัดมาเช่นกันว่า
ค่ะ
ให้พื้นที่ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าในพื้นที่เนี่ยที่จะขายตัวนักเก็ตเองหรือตัวหนังปลานิลทอดกรอบเนี่ยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์คืออะไร
อืม อื
แล้วก็มีอัตลักษณ์อะไรในพื้นที่นะคะที่อยากจะใส่เข้าไปในตัวแพคเกจจิ้งแล้วก็ตัวโลโก้สีที่อยากได้เป็นสีโทนไหนให้เลือกนะคะท่านอาจารย์ก็จะร่วมกันช่วยกันคิดกับตัว
ม ค่ะ อืม
ทีม U2T นะคะแล้วก็
ค่ะ
ทำโลโก้ออกมา U2T ก็จะมาเลือกนะคะ <laughs> ทำการเลือกคัดเลือกว่าอันนี้เอาไปแปะแล้วมันจะน่ารักไหมอันนี้มันโอเคไหมกลุ่มตลาดจะชอบไหมอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันเป็นการทำเวิร์กช็อปร่วมกันนะคะในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็น้องๆก็ออกไปดีไซน์ตัวแพ็กเกจแล้วก็โลโก้นะคะที่ทางคณะสถาปัตย์
ค่ะ
ได้ร่วมออกแบบมานะคะก็ลองดูนะคะเสร็จแล้วก็
ค่ะ
เอาไปขายในพื้นที่แล้วก็ในช่วงเดือนกันยานะคะทางมหาวิทยาลัยเองแล้วก็กระทรวงอวก็เปิดพื้นที่นะคะให้กับ
ค่ะ
U2T นะคะในเฟสที่2ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เป็น
อืม ค่ะ
เครือข่ายเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะคะก็คือให้ชุมชน U2T ทั้งหมดเนี่ยนำ Product มาเสนอนะคะมาขายได้ที่เซ็นทรัลขอนแก่นเราเนี่ยแหละ
โอ้โฮวางขายที่เซ็นทรัลเลยเหรอคะแบรนด์คุณหมีของเราโอ้โฮไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
นะคะเซ็นทรัลขอนแก่น ใช่ใช่ค่ะได้ใช่ค่ะก็ส่งมาที่เซ็นทรัลนะคะเราจัดเป็นกิจกรรมนะคะในการเหมือน
ค่ะ
show and share นะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาจากโครงการ
อืม
U2T for BCG เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแต่ละชุมชนก็ได้มานำเสนอนะคะในช่วงเดือน
ค่ะ
กันยายนที่ผ่านมานะคะก็หลายๆพื้นที่ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเหมือนเป็นการทดลองตลาดไปด้วยนะคะ
อืม
อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นขั้นตอนนะคะตั้งแต่ขั้นตอนที่1เรามีขั้นตอน
ค่ะ
ที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 6 ตั้งแต่ออกแบบแผนธุรกิจนะคะ ลองดูว่าธุรกิจมีความเป็นไปได้ไหมนะคะทำโครงการ
ค่ะ
ตั้งราคาขายแล้วก็ขายจริงนะคะทดลองตลาดจริง
ค่ะ
และผลตอบรับเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มาดูสรุปภาพรวมของทั้งหมดของโครงการว่าเป็นไปตามแผนไหมนะคะเป็นไปตามแผนบ้าง ถ้าไม่เป็นไปตามแผนเราก็คุยกันว่าเราต้องปรับแบบไหน
ค่ะ
นะคะ ก็ให้น้องๆค่อยๆปรับค่อยๆปรับในส่วนของการดำเนินงาน คือโครงการนี้เฟสเนี้ยนะคะ เราใช้เวลาดำเนินงาน 3 เดือน อาจจะสั้นไปหน่อย
3 เดือน ฟัง
<laughs> อาจจะดูสั้นไปหน่อยนะคะ
เรื่องราวที่เล่าเมื่อกี้ดูระยะเวลาค่อนข้างนานแต่พอฟังว่า
ใช่
3เดือนเองโอ้โฮตกใจเลยเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างสำเร็จอยู่นะคะอาจารย์ถือว่าครบสมบูรณ์มากเลย3 เดือนเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ 3 เดือน ใช่ ใช่ค่ะ3เดือน 3เดือนเองค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยค่ะและทีนี้ค่ะทาง U2T ค่ะได้สร้างการตลาดให้กับแบรนด์คุณหมีอย่างไรบ้างคะช่องทางแพลตฟอร์มไหนบ้างออนไลน์ออฟไลน์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะอาจารย์
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เราไปช่วยหนุนเสริมให้กับพื้นที่ก็คือเรื่องของการเพิ่มช่องทางการขายนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็เชิญหน่วยงานนะคะคู่ความร่วมมือของเรานะคะที่สนับสนุนมาตลอดนะคะก็คือทางอาลีบาบานะคะก็เป็นคู่ความร่วมมือของทางคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการไปให้องค์ความรู้นะคะแล้วก็ไปแนะนำว่า ถ้าจะเปิดขายช่องทางออนไลน์นะคะจะมีช่องทางไหนบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างต้องเตรียมแพ็กเกจอย่างไรนะคะ ต้องเตรียมในส่วนของบัญชี
ค่ะ
เราจะมีรายได้แล้วเราต้องมีบัญชี
ต้องบัญชี
ต้องมีเปิดบัญชีรอรับตังค์รอรับเงินนะคะทำอย่างไรนะคะหรือว่าถ้าจะยกระดับให้ได้ระดับถึงรองรับมาตรฐานอย.เนี่ย
<chuckles> ค่ะอา ค่ะ
ต้องพัฒนาอะไรบ้างนะคะเราก็มีความร่วมมือกับทางอาลีบาบานะคะก็มีวิทยากรนะคะไปให้คำแนะนำน้องๆในพื้นที่แล้วก็ค่อยๆปรับนะคะตัวช่องทางนั้นช่องทางที่น้องๆสร้างขึ้นก็จะมีทาง
อืม
Facebook นะคะเป็นหลักก็จะมี Facebook ค่ะแล้วก็ที่แนะนำเขาไปก็คือเดี๋ยวนี้
เฟซบุ๊กค่ะ
เราต้องเล่น TikTok นะคะ
กำลังจะพูดเลยค่ะว่าเดี๋ยวเนี้ย TikToker เนี่ยโอ้โฮมาแรงที่สุด
ใช่ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะแรงกว่ายูทูบเบอร์แล้วนะคะหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย
ใช่
TikTok เท่านั้นเลยค่ะตอนนี้ TikTok คุณหมีก็ลง
ใช่ค่ะ
TikTok เหรอคะอาจารย์
คุณหมีก็กำลังพยายามพัฒนา
โอ
TikTok อ้ยู่นะคะคือน้องๆเองเขาก็เล่นอยู่แล้วแต่ว่า
สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ
เราก็ไปช่วยเรื่องของการทำคอนเทนต์ยังไงให้น่าสนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
TikTok ก็มีแล้วก็มี YouTube นะคะแล้วก็มีในส่วนของ
ค่ะ
Instagram นะคะช่องทางโซเชียลทั้งหมดเราพยายามให้น้องๆเขา
ว้าว แสดงว่าเราเนี่ยเป็นแบบคุมหมดแล้วโซเชียลเราพยายามลงทุกแพลตฟอร์มเพื่อจะได้ดึงฐานลูกค้าทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่ใช่ ลูกค้าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ครบถ้วนมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าช่องทางที่เป็นออฟไลน์ล่ะคะอาจารย์จะ ค่ะตลาดของเราเนี่ยอยู่ใน รูปแบบ
ถ้าเป็นออฟไลน์ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตำบลเมืองหมีนะคะก็สามารถไปติดต่อซื้อได้ที่
อ๋อยังอยู่ในตำบลใช่ไหมคะ
ตำบลเมืองหมีเลยใช่ค่ะ แต่ก็น้องๆก็ขยายเพิ่มขึ้นจากที่มีร้านค้าที่รับซื้อเฉพาะปลาสดแช่แข็ง
อา
คราวนี้เขาก็เอานักเก็ตไปด้วย เอาหนังปลานิลทอดกรอบไปด้วย ก็ไปติดต่อ ผู้ประกอบการเดิมนะคะ หรือว่าพ่อค้าคนกลางเดิมๆเนี่ยที่เคยซื้อแต่ปลาแช่แข็ง
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าซื้อปลาแช่แข็งแล้วอุดหนุนนักเก็ตปลานิลของชุมชนเพิ่มเติมเข้าไปอีกอย่างไรนักเก็ตเนี่ยเขา มีอายุในเรื่องของการเก็บรักษา
อา
ก็นานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะๆ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการเพิ่มนอกจากเนื้อปลาสดแช่แข็งก็เป็นนักเก็ตด้วย แล้วก็หนังปลาทอดกรอบให้กับผู้ประกอบการเดิมที่เคย
ค่ะ
ขายอยู่แล้ว แล้วก็ผู้ประกอบการอื่นนะคะที่ไม่ได้ขายปลานิลแช่แข็ง
ค่ะ
หรือเป็นร้านค้าในชุมชน ร้านค้าชุมชนอื่นๆนะคะที่ใกล้เคียงก็ เราก็ไปฝาก <laughs> ขอฝากไว้ก่อนออฟไลน์
ค่ะ
นะคะออฟไลน์ไว้ก่อนแล้วก็พยายามให้น้องๆเนี่ยเขาเปิดช่องทางอื่นออฟไลน์ด้วย
ค่ะ
เราก็อยากจะมีช่องทางขายอื่นอย่างเช่นเซ็นทรัลขอนแก่นเราก็อยากจะไปขายนะคะ <laughs> ทางห้างสรรพสินค้าในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ก็หลาย ๆ พื้นที่ก็สนับสนุนนะคะสินค้าของชุมชนนะคะเซ็นทรัลเขาก็จะมีการสนับสนุนสินค้าชุมชนอยู่แล้วนะคะ เราก็อยากจะให้น้องๆขอพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกสักนิดนึงนะคะให้มีความสมบูรณ์ในตัวแพ็กเกจนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำโปรโมชั่นต่างๆด้วย
ค่ะ ว้าว
ก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็อยู่ในระหว่างนะคะถ้ามีระยะที่3เฟสต่อไปก็คิดว่านะคะความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ของชุมชนตำบลเมืองหมีเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจและคิดว่าน่าจะขยายช่องทางการขายได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ โอ้โฮเท่าที่ฟังเรื่องแบรนด์คุณหมีน่ะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์และเมย์อยากทราบว่าผลสำเร็จของโครงการนี้อะค่ะเป็นความร่วมมือจากภาคส่วนใดบ้างคะโดยรวมของบทสรุปโครงการนี้แล้วค่ะ
ค่ะก็ต้องขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณอย่างแรกเลยค่ะกระทรวงอวนะคะกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะที่ได้ผลักดันนะคะให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะเป็นระยะที่2ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะแต่ว่าโครงการนี้ก็จะเป็นการนำแนวคิดที่เรียกว่าแนวคิด
ค่ะ อืม
BCG นะคะ
ค่ะ
Bio นะคะ Circular แล้วก็ Green Economy เนี่ยมาช่วยสนับสนุนนะคะต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถใช้วัตถุดิบในชุมชนนะคะวัสดุในชุมชนที่มีเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าใช้ให้มันเกิดแบบ zero waste มากที่สุดนะคะไม่ให้เกิดขยะในพื้นที่แล้วก็
ค่ะ
สร้างมูลค่าจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็สร้างเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอวมาปีที่2แล้วก็คาดว่าปีที่3เราก็จะได้รับการหนุนเสริมต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากกระทรวงอวแล้วนะคะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะทางฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจนะคะก็ยังผลักดันและก็สนับสนุนตรงจุดนี้ด้วยนะคะมีมหาวิทยาลัยเครือข่ายใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหลาย ๆมหาวิทยาลัยนะคะไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เราได้มีเครือข่ายร่วมกันนะคะแล้วก็จะมีในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะทางจังหวัดนะคะหนองคายนะคะทุกๆจังหวัดที่ให้การสนับสนุนนะคะให้กับทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
U2T ได้เข้าไปทำงานในระยะเวลา 3 เดือนได้ประสบความสำเร็จนะคะคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีเองนะคะหรือคณะอื่นๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมไปถึงภาคเอกชนนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างที่ทางเซ็นทรัลที่เปิดพื้นที่ให้เราได้ไปจำหน่ายสินค้านะคะแล้วก็ยังมีภาคประชาสังคมนะคะภาคส่วนต่างๆนะคะรวมถึงที่ขาดไม่ได้ก็คือประชาชนในพื้นที่นะคะที่เป็นกำลังสำคัญมากๆนะคะที่นำ
ค่ะ ค่ะ
วัตถุดิบที่มีในชุมชนนะคะมาสร้างมูลค่าแล้วก็ต่อยอดให้เกิด เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากที่เราประสบวิกฤตโควิดกันมานะคะปีที่ 3 แล้วตอนนี้ก็กลับมานะคะเริ่มมีกิจกรรมเหล่านี้กลับมาก็ทำให้ชุมชนเองนะคะก็สามารถขายสินค้านะคะได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนั่นก็ถึงเกิดว่าเป็นความร่วมมือในหลายๆภาคส่วนทุกๆภาคส่วนเลยค่ะระดับทั้งระดับประเทศมาที่ระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับจังหวัดแล้วลงไปที่ระดับชุมชนด้วยต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะคะที่ทำให้กิจกรรมโครงการ
ค่ะ โควิดค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
U2T for BCG ครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นตรงนี้ด้วยค่ะ
แล้ว ค่ะและอาจารย์คิดว่าปัจจัยความสำเร็จของโครงการนี้ค่ะคืออะไรคะสะท้อนให้ทางผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะปัจจัยของความสำเร็จนะคะก็คือความร่วมไม้ร่วมมือนะคะการมีส่วนร่วมนะคะของทุกๆภาคส่วนที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าความตั้งใจนะคะความที่อยากจะพัฒนาชุมชนของตนเองนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะคนในพื้นที่เองนะคะแล้วก็รอบๆพื้นที่ด้วยนะคะที่จะทำยังไงให้เราเนี่ยกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนี่คือปัจจัยแรกก็คือความร่วมไม้ร่วมมือนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยที่2ก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนหนุนเสริมนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะจาก
อืม
ทุกๆภาคส่วนทั้งภาครัฐ
ค่ะ
ภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะในทุกๆมิติเลยนะคะก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญนั่นเองนะคะ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะชุมชนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างคะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโฉมไปอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ กิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลา3เดือน 90 วันถือว่ารวดเร็วมากนะคะตอนที่เราวางแผนเราจะวางแผนกัน90
ค่ะ รวดเร็วมากจริงๆเลยค่ะ
วันแล้วเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วน้องๆก็ขยันค่ะขยันทำกิจกรรมทุกวันนะคะลงพื้นที่ทุกวันมีการพูดคุยประชุมนะคะมีการสรุปบทเรียนถอดบทเรียนนะคะว่าสิ่งที่เราทำไปนะคะเกิดปัญหาอุปสรรคแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะคะในการทำกิจกรรม
อืม
โครงการครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะในตัวพื้นที่เองนะคะทำให้เห็นการมีส่วนร่วมนะคะความร่วมไม้ร่วมมือเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มรายได้นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะคะอาจจะเพิ่มสัก10 20 25% นะก็ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับตำบลอื่นๆนะคะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกิจกรรมเหล่านี้ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ครบถ้วนครบรสมากๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะถ้าทางบ้านนะคะสนใจอาจารย์คะอยากจะเข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานของแบรนด์คุณหมีนะคะนวัตกรรมชุมชนต้นแบบของเมืองหมีเนี่ยสามารถติดต่อช่องทางใดคะอาจารย์คะ
ค่ะก็ติดต่อได้นะคะ หรือเข้าไปดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะที่ทาง
ค่ะ
Facebook Page ของ U2T นะคะตำบลเมืองหมีนะคะ จังหวัดหนองคายนะคะที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ
ค่ะ
น้องๆที่เป็นแอดมินจะคอยตอบคำถามนะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าได้
ค่ะ
หรืออยากมีข้อแนะนำข้อคอมเมนต์หรืออยากเสนอแนะอะไรก็
ค่ะ
ทาง U2T ตำบลเมืองหมียินดีเลยนะคะ ยินดีกับทุกท่านเลย แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ไม่ใช่เฉพาะน้องๆ U2T ในตำบลเมืองหมีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ทุกท่านที่จะเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โห ยังประทับใจอยู่เลยแบรนด์คุณ <laughs> เสียดายจะหมดเวลาซะก่อนแล้วแต่ก่อนจบเวลาค่ะขอช่องทางติดต่อก็ได้ค่ะเผื่อบางทีนะคะอาจจะมีทางบ้านว่าอยากจะปรึกษาในเรื่องของบางคนคิดไม่ออกอยากจะเริ่มธุรกิจยังไงแต่ว่าขอความปรึกษาเล็กน้อยๆค่ะติดต่อคณะได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็ทางคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะคะของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้นะคะ หรือเรามีหลากหลายช่องทางนะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ
ค่ะ
เรามีศูนย์ Incubator นะคะ ก็คือศูนย์ในเรื่องของการบ่มเพาะนะคะธุรกิจนะคะ
อ๋อ
แล้วก็วิสาหกิจด้วยนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับทางอาลีบาบาที่เราได้แจ้งไปอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษารวมไปถึงศูนย์วิจัยต่างๆนะคะ ที่คอยหนุนเสริมกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนนะคะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ ทาง Facebook ช่องทางต่างๆ
ค่ะ
ได้เลยหลากหลายนะคะ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะคะ
โอ้โห อย่างไรก็ฝากแบรนด์คุณหมีของตำบลเมืองหมีจังหวัดหนองคายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้บริโภคทุกคนด้วยแล้วกันนะคะหวังว่าในเฟสที่3น่าได้เห็นความพัฒนาแบบก้าวกระโดดของแบรนด์คุณหมีต่อไปถ้าเฟส3ครั้งหน้าเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์มานั่งเมาท์มอยกันต่อนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะแต่เสียดายว่าเวลาของรายการเราหมดซะแล้วค่ะวันนี้ถือว่าครบรสจริงๆนะคะกับแบรนด์ปลานิลแปรรูปสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนโดย U2T นะคะโดยแบรนด์คุณหมีนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณท่านดร.วิติกาทางชั้นหรือว่าอาจารย์ปิ่นมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะก็หมดเวลาสำหรับรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยแล้วนะคะน้องเมย์พร้อมทีมงานและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ